ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ เมื่อคืนก็นอนมีน้องเขาทักมานะฮะ ทักมาว่าอยากได้พ่อท่านฮกนะครับผม วันนี้ผมก็เลยไปเดินสนามนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เหมือนมีอะไรดลใจให้ผมเดินไปที่แผงนั้นนะฮะ ไปก็เห็น มีพระอยู่เยอะเลย แล้วก็ปุ๊บหันไปไปเจอพ่อท่านฮกอยู่นะฮะ แล้วก็เจอเนื้อโซนนี้นะครับ เนื้อโซนนี้จะมีความแตกต่างจากโซนขาวหรือว่าโซนออกน้ำแดงๆอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าโซนนี้จะเนื้อเลยจะเนียนนะฮะ เนียนแล้วก็แน่นนะครับ แน่นนะ แล้วก็เนื้อจะมีมวลสารคล้ายๆสมเด็จนะฮะ คล้ายๆสมเด็จเห็นไหมฮะ จะมีเม็ดมวลสารคล้ายๆสมเด็จเนื้อเนี้ย แล้วเนื้อเนี้ยจะเป็นเนื้อที่ปั๊มออกมาแล้ว ปั๊มชัด ชัดที่สุดนะครับ ที่ผมเคยเห็นมานะ ที่ผมเคยเห็นมา เนื้อขาวก็ยัง เนื้อขาวนี่เหมือนจะมี เหมือนจะใส่มัน น้ำมันเยอะนะฮะ พระจะออกมันๆ แต่อันเนี้ย โซนเนี้ยเนื้อจะออกเหมือนสมเด็จนะครับ เนื้อจะออกเหมือนสมเด็จ แล้วตัดขอบตัดอะไรนี่คือจะค่อนข้าง เนื้อจะค่อนข้างตัดแล้วสวยนะครับ นี่บางทีเรา ถ้าเราอธิษฐานนะ ผมเชื่อบางทีเราจะเจอนะครับ พระที่เราอยากได้ เพราะว่าเหมือนกับบารมีท่านนะ สื่อสารกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะที่สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ นะครับ มีขอบปิ้นนะ ตัดแล้วปิ้นนะฮะ แล้วเนื้อนี่มวลสารนี่คือ เม็ดมวลสารนี่คือเห็นตาเปล่าเลยนะ ไม่ต้องลงกล้องเลยเนี่ยนะครับ ต้องลงกล้องเลยนะครับ ก็มีรอยลาน รอยเนื้อเกิน รอยนะ เห็นไหม เป็นเม็ดเม็ด เม็ดเม็ดเม็ดเนี่ย เนื้อโซนนี้จะละเอียดแล้วก็แน่นมากนะครับ สวยนะฮะ แตกต่างจากโซนอื่นนะ โซนอื่นนี่จะดูเก่าไปหมดแล้วนะครับ แต่โซนเนี้ยถ้าไปเซิร์ชดูเนี่ยนะครับ จะเป็นออกใหม่ๆหน่อยนะฮะ แน่นๆเนียนๆนะครับ จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสมเด็จ โอเคครับผม ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ